กระสุน Hornady V-Max นะครับ น้ำหนัก สามสิบ เกรน นี่ครับ ที่กล่องเนี่ยเขาระบุไว้ว่าความเร็วจากปากลำกล้องเนี่ย สองพันสองร้อย ฟุตต่อวินะครับ มาดูที่ตัวกระสุนกันนะครับ นี่ครับ ที่หัวกระสุนเนี่ยจะเป็น โพลิเมอร์ทิปนะครับ ก็คือปลายเป็นโพลิเมอร์ครับ ผมจะทดสอบกับ ลูกส้มโอ แล้วก็สับปะรด แล้วก็ ขวดน้ำหกลิตรนะครับ มาดูกันครับ บรรจุด้วยกันสามนัดนะครับ นี่ครับ บรรจุเรียบร้อย โอเค นี่ครับ มาบรรจุเข้าปืนกันนะครับ มาครับ มาครับ เริ่มที่ส้มโอก่อนนะครับ มาดูที่สับปะรดกันนะครับ มาขวดน้ำหกลิตร เคลียร์ปืนครับ มาดูที่ส้มโอกันนะครับ โอ้โห
อืมแค่แหละ
นี่สับปะรด โอ้โห ระเบิดเลยครับ มาดูที่ขวดน้ำครับ โอ้โห นี่นะครับ อำนาจการทำลายล้างของลูก สองสอง Magnum V-Max นะครับ โอ้โห